ดกคักพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งแน่นี่ มางามแท้นี่เฮ้อ ดกจังเลยจ้าเพื่อนจ๋า โอ้ย จักภาษาทางบ้านเขาเอิ้นอีหยังดอกพี่น้องเอ้ย งามหาย สวยจังเลยจ้า สีของเขาสวยมากเลย ภาษาที่นี่เรียกว่า Ripsbeer นะคะ เพื่อนจ๋า มีแต่ฝนเพื่อน เอาไม่ทัน ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำฝนจ้าเพื่อน สีแดงๆ ฉ่ำๆ จ้า โอ้ย น้ำตกก็สวยจ้ะเพื่อน น้ำตกก็สวยนะคะ เพื่อนจ๋า มาดูน้ำตกจ้ะ คืออะไรนี่ อุ้ย ดูน้ำตกเพื่อน ดูหมากไม้ ปีนี้ฝนฉ่ำมากเพื่อน เอาไม่ทันเลย ถึงเอาก็ไม่มีคนกิน ก็ปล่อยมันอยู่อย่างนี้แหละ เอาไว้ถ่ายรูป สวยมากเลยค่ะ ลูกโตๆ ทั้งนั้นเลย คนไม่มีก็อยากได้ คนมีก็ไม่อยากกินจ้ะ นี่บ่ โบราณว่าคนในอยากออก คนนอกอยากเข้า โอ้ย งามให้เพื่อนเลย คันแม่นแดดดีสิหวานกว่านี้อยู่ ดกแฮง ดกแฮง ดก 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 พี่น้องเอ้ย เขาเอาไปเฮ็ดน้ำหวานเด้อจ้ะเด้อ เอาไปกลั่นเอาน้ำหวาน เอาไปเฮ็ดไวน์ก็ได้จ้ะ อุ้ย พี่น้องจ๋า มาดกคักแท้ มาดกคักแท้ พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า มาเบิ่งซอยกันเด้อนี่ นี่ค่ะ สิกินให้เบิ่งเด้อ คันมีแดดสิหวานกว่านี้จ้ะ มาเบิ่งทางนี้จ้ะ เพื่อนจ๋า มาเบิ่งอีหยังนี่ สมางามเลย มึงติล่ะ แดดมานาทีเดียวไปแล้วค่ะ บ่ได้เว้าตั๋วได้นี่ เบิ่งดู แดดหนีจากอีกละ มาดกคักแท้พี่น้องจ๋า น้ำหยดติ๋งๆ เลย คุณนะค่ะ อยู่ในน้ำตกก็เต็มอยู่พี่น้องเลย ก็หลายคักแท้ เออ นี่บ่ เพิ่นว่าบ่อึดบ่อยาก โอ้ย เพื่อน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  ตรงนี้ตกปลาได้นะเพื่อน เพื่อนมาดูหญ้ามอส มันเกิดไม่ถึงเนาะ หญ้ามอสเหรอ เกิดไปทั่วเลย นี่ค่ะ พามาดูผลไม้จ้ะเพื่อน พามาดูผลไม้ <coughs> โอ้ย ขอโทษจ้ะ ผลไม้แล้วก็น้ำตกจ้ะเพื่อนจ๋า ดูบรรยากาศเด้อ มาดูบรรยากาศจ้ะเพื่อน โอ้ย สุดสวยเลยจ้ะเพื่อน โอ้ย น้ำหยดติ๋งเลย น้ำหยดติ๋งๆเลยเพื่อนจ๋า ขอบคุณที่ติดตามนะคะ